แต่อ่าฮะ
ที่ว่าอาจารย์บอกว่าเร็วไปนิดนึงคืออะไรตั้งแต่ตรงนั้นเลยครับเรียนเชิญครับ
อืม อ่า ครับผม
คือว่าอย่างนี้คือคุณทักษิณเนี่ยลำบากอยู่ต่างประเทศหลายปี
อืม
ครับผม
แล้ว ทันใดนั้นก็เหมือนจะมี เมฆฝน ฟ้าสว่างอะไรทำนองนี้ให้ได้กลับบ้าน
อืม
ครับ
อืม
นะครับทีนี้ก็ปรากฏว่า น่าสนใจว่าข่าวเกี่ยวกับเรื่อง112นี่ก็ไม่มีเลย
อืม
ครับ
ครับเหมือนกับทำนองว่า จะฝ่าฟันปัญหาเหล่านี้แล้ว
อืม
อ่าอืม
อ้าวพอท่านกลับมาอยู่สักพักหนึ่งก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้น
อืม
อืมครับผม
นี่ ทีนี้
อืม
ผมก็คิดว่ามันก็มีอยู่ 2-3 เรื่องที่เรามองได้นะครับ
ครับ
ครับ
เรื่องที่หนึ่งก็คือว่า วงการที่ไม่ชอบคุณทักษิณหรือว่าที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง112เนี่ย
อืม
มันเป็นเอกภาพกันหรือเปล่า
อืม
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 ครับคือมาตอนแรกก็ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วก็
ครับ
เพราะคุณทักษิณมาตั้งแต่เดือนสิงหาใช่ไหมแล้วก็คดีเนี้ยมาเมื่อเดือนมกรานี่เองใช่ไหมอ่าอืม
ใช่ครับ แล้วก็อยู่ดีๆก็มาอีกเนี่ยเอ๊ะมันยังไงใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
อืม
เห
อืม
มือนผม ชวนคุณเนี่ย
อืม เอา
โอ้โหแหมจังหวะ
กำลังเข้าจังหวะเลย
เข้าได้เข้าเข็ม
มวยกำลังจะเดินหน้าก็ไป สตัดฮุกเลย
<laughs> ครับผม
ต่อไปทีฮะเออ
ถ้าเพลงนี่กลองกำลังจะส่งเข้าท่อนฮุก
เออ ฮะ
แล้วก็ปักหลุดนะฮะแม่
อ่า เออ
โอเคก็เมื่อกี้นะถึงตรงจุด
ฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า เมื่อกี้อาจารย์ถึงจุดที่ขบวนการที่เขาเรียกว่าไม่ชอบหรือแอนตี้คุณทักษิณเนี่ย
เออ อ่า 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 อ่า
เป็นเอกภาพหรือเปล่า
อ่า
จากนั้นตัดเชิญต่อเลยครับ
อ่า ครับผมจะเข้าใจ
ก็ตอนที่ชวนมาตอนแรกก็ไม่น่าจะมีปัญหานี้ถ้า
อ่า
สิงหามาถึงมกราไม่มีอะไรเลยว่างั้นเนี่ยนะ
อืม
เออแต่พอมกราปุ๊บเอ๊ะทำไมมันปุ้งขึ้นมาเลยอืม
วงการสื่อก็ไม่เห็นพูดอะไรเลยก็แสดงไม่มีอะไรทุกอย่างเรียบร้อยดี
ครับ
อ่า
นะครับนี่ก็ผมก็คิดว่ามันมีอยู่ 2-3 เรื่องที่น่าคุยคือเรื่องแรกก็คือว่า
ครับ
ต้องมีคนบางคนเริ่มรู้สึกว่า ปล่อยหมอนี่ไว้นี่ไม่ค่อยจะดี
ปล่อยหมอนี่เลยเหรออืม
อืม
ปล่อยหมอนี่ไว้ไม่ค่อยจะดีละ
อืม อืม
เรื่องสองมาคุยดีกว่า
อ๋อ
นะครับ
อือฮึ
อืม
อันที่สองก็คือว่า
เขา
เป็นไปได้ไหม
อืม
ว่า แต่เดิมตอนที่คุยกันฝากรักกันชวนกันมาแต่งงานเนี่ย
อืม
ก็เป็นปัญหานี้
อืม ไอ้ที่เขาเรียกกันว่าดิวดิวดิวเนี่ยใช่ไหมอาจารย์อืม
นี่แหละ
อืมอืม
ก็เห็นก็ดูเรียบร้อยดีแหมชวนผมกลับบ้านผมลำบากอยู่ต่างประเทศตั้งนาน
ให้ผมกลับมาเลี้ยงหลานบ้างเหอะว่างั้นนะ
ใช่ผมไม่คือจะชวนผมกลับมาโดยไม่มีความยากลำบากอะไรเลยนี่มันก็ง่ายเกินไปใช่ไหมครับเราก็
อืม อืม
อืม
ต้องถามเอาให้แน่นะไม่มีปัญหาใช่ไหมผมสบายดีนะ
อืม อ๋อ อืม
ก่อนมาผมก็ต้องคิดก่อนใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ไม่งั้นผมเก็บผ้าเก็บผ่อนกลับมาไม่กี่วันเอ้าน้องผมก็ยังอยู่โน่นเลย
อ่
นะ
อืม
า
ผมเป็นห่วงอยู่เอ้าผมมาอยู่ไม่กี่วันจะไล่ผมกลับนี่มันมีปัญหาเนี่ยนะทีนี้
ครับ
ปรากฏพออยู่ไปอยู่มาเอ้าเรื่องนี้มันโผล่ขึ้นมาก็มีสองเรื่องที่น่าคิดก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือว่า
อืม
อ๋อ คนที่เขามาดีลอะไรกันนะที่คุณใช้คำเนี่ย
อืม
อ๋อเขาเปลี่ยนใจใช่ไหม
อืม
อืม
นะครับหรืออันที่สองนะครับ
อืม
ก็คือในบรรดาผู้คนมากมายเป็นล้านในประเทศของเราเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คือว่ามีคนเห็นต่างกันอยู่
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือมีฝ่ายหนึ่งที่เนี่ยออกมาแล้วตอนนี้เนี่ย
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเป็นทิศทางเดิมที่ดีลกันไว้ก็คือ มันคนละพวกกันน่ะ
อืม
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 คนละพวกกันน่ะนะฮะทีนี้
อืม
ประเทศของเรามันไม่ใช่อยู่ดีๆมาเรียกประชุมกันแล้วก็จัดการเอานี่พูดอะไรให้มันเหมือนกันหน่อยนะใช่ไหม
อ่า
ครับ
มันก็มีฝักมีฝ่ายกันอยู่เนี่ย
มีต่างคนต่างคิดกันอยู่นะอืม
ผมก็เลย ใช่ครับใช่ครับที่เพราะนั้นที่บอกว่าเร็วไปหน่อยในความหมายของผมเนี่ยก็คือแปลว่าต้องดูอีกสักระยะหนึ่ง
อ๋อ อืม
ดูซิว่า
อืม
อันที่หนึ่งดูนะครับอัน
อืม
ที่หนึ่งดูก็คือว่าการเรียกร้องเจรจาต่อรองหรือยังไม่สบายขอเลื่อนเวลาไปก่อนเนี่ย
อ่า
อืม
ครับจะมีคนตอบรับไหมจะมีคนเข้าใจไหมจะมีคนยินดีฟังไหม
อ่า อืม
นะครับหรืออันที่สองก็คือไม่เอาไม่คุยไม่เคยละตัดสินละ
อืม อืม
เลยเดินหน้าโอ้แสดงว่าจะจัดการเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ย
อืม
นะผมว่ามันต้องดู
อืม
ระยะนี้ไปนะครับนะสองเรื่องเนี่ยต้องคอยดูผมจึงคิดว่าเร็วไปนิดหนึ่งที่จะพูดทันทีว่ามันฟันโชเชะเลยเนี่ยมันยังไม่ได้ครับ
เพราะยังไม่ได้มีกระบวนการที่เรียกว่าตัดสินให้มันชัดเจนว่างั้นนะอาจารย์อืม
อืม ครับ
ใช่ครับ
อ่า
อืม
อันนี้อาจารย์มองว่าครับผมเชิญครับเชิญครับ
ครับคนหนุ่มคนสาวก็ยังมีปัญหาใช่ไหมครับ
อืม
อืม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 
อืม
คนแก่บางคนเช่นคุณอนันต์เนี่ยก็ออกมาย้ำเตือนบางเรื่องเห็นไหมฮะ
ครับ
อืมก็น่าเป็นประชาชนนะ
แสดงว่า
อืม
ในบรรดาผู้เฒ่าผู้แก่ของบ้านเราเนี่ยก็ใช่ว่าจะเห็นตรงกัน
อืม อืม
เห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นในเมื่อผู้เฒ่าผู้แก่ยังไม่เห็นตรงกันเลยแล้วทำไมฝ่ายหนึ่งเรียกกลับมาแล้วจะมีคนหนึ่งเปล่งเสียงออกมาบอกว่าอ้าวจัดการเรื่อง112หน่อยอย่างเงี้ยเอ๊ะมันก็เป็นแสดงว่ามันมีความเห็นต่างกันอยู่
อืม อืม
อืม
ในบรรดาผู้คนบ้านเราครับ
ครับผม
อืม
อ่ะทีนี้ถ้าเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่40สว
อืม
ใช่ไหมฮะลงชื่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณทักษิณเนี่ย
ครับ
อืม
ของคุณเศรษฐา
อ่าคุณเศรษฐา
คุณเศรษฐาขออภัย
กับคุณพิชิตอืม
นะฮะ
อืม
อันเนี้ยมันสืบเนื่องกันหรือเปล่าว่าการหยิบ
มันเกี่ยวโยงกันไหม
มาตรา112ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องคุณทักษิณทั้งที่ก่อนหน้านี้เงียบใช่ไหมฮะ
อืม อืม
มันเกี่ยวข้องกับการที่คุณทักษิณขยับตัวมากเกินไปหรือเปล่าตั้งแต่กลับมา
อืม อืม อืม
ก็เลย
คื
ครับเชิญครับ
อมากเกินไปเนี่ยนะมากเกินไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตีความ
ในมุมเขาในมุมเขา
อืม
ครับ
ครับอืม
อืม
ตัวเขานะคือ
อืม
คุณทักษิณเนี่ยผมคิดว่าถ้าใครรู้จักท่านเราจะรู้นะ
อืม
อืม
ท่านเป็นคนทำงาน
อืม
ท่านเป็นคนเจอคนนั้นคนนี้ บุคลิกของท่านเห็นไหมครับเจอใครก็ทักทายคุยนั่นคุยนี่อะไรเนี่ยไม่มีพิธีรีตองอะไรเนี่ยนะ
ครับ ครับ
อืม
แล้วคุณคิดดูคนไปอยู่เมืองนอกมาตั้งนาน
อืม
นะฮะวันๆคุยแต่โทรศัพท์
อืม
โอ้โหได้กลับบ้านมาก็ต้องคึกคัก
ยืดเส้นยืดสายหน่อยว่างั้นอืม
อืม
ใช่
อืมอืม
แหมมาเชียงใหม่ไปนั่นไปนี่โหคุณกักแกไว้อยู่ต่างประเทศตั้ง
อืม เออ
กลางทะเลทราย
ถู
จะให้แกกลับมาแล้วอยู่เรียบร้อยนะ
อืม
ยังไม่พอ
มันก็ผิดวิสัยนะอืม
ใช่มันนอนนิ่งอยู่ในตึกชั้น14อะไรครับ
อืม <laughs> เออ
มันนานมากโอ้โห
โอ้หลายเดือนเลย
เป็นคุณเป็นผมนี่ก็บ้าตายอยู่บนนั่นแหละใช่ไหมครับนะพอออกมาก็ไปนั่นไปนี่ทีนี้พอมีคนมองว่าเอ๊ะชักจะมากเกินไปมันขึ้นอยู่กับการตีความ
อืม ฮะ อืม
อืม
เพราะจริงๆแล้วผมก็ไม่เห็นว่าท่านได้ทำอะไรที่แปลกแหวกแนวกว่าคนอื่นนะ
ครับ
อืม
ครับท่านพูดแบบคุณอนันต์ไหมท่านก็ไม่ได้พูด
อืม
อืม
ท่านไม่ได้พูดอะไรท่านเพียงแต่ติดต่อคนนั้นคนนี้เท่านั้นเองผมจึงคิดว่ามันน่าจะให้เวลาคุยกันคือสังคมไทยเนี่ยควรจะรับฟังกันให้มากกว่านี้สมานฉันท์มากกว่านี้หน่อยได้ไหมแทน
อืม ครับ อืม
อืม
ที่จะ ทำแบบนี้แต่ว่าก็มีเพื่อนผมกระซิบมาเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ว่านายอย่าลืมนะ
อืม
บางทีเนี่ยเขาเสนอเรื่องบางเรื่องขึ้นมาแบบกรณีเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็คือว่าต้องการที่จะทดสอบดูว่าบรรยากาศคนอื่นเขาจะว่ายังไงแน่
อ๋อ อืมอืมอืม
อืม
เป็นการยังอุณหภูมิในสังคมนะครับ
อืมภาษาโบราณโบราณเนี่ยของนักข่าวพวกผมก็บอกว่าโยนหินถามทางหน่อยดีกว่าไหมว่างั้นนะอืม
ต้องครับถูกต้องครับ
ว่าจะเป็นอย่างไรนะอืม
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมอ่ะทีนี้นะครับเรื่องแสดงว่าถ้าอาจารย์พูดมาตามเนี้ยอาจารย์มองว่า
อืม อืม อืม
คุณทักษิณไม่ได้ครอบงำพรรคอย่างที่หลายฝ่ายเป็นกังวลใช่ไหมฮะ
อืม
คืออย่างนี้ครับคือ
ครับ
ครอบงำนี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ
อ่าอ่าอ่าครับ
อืม
คุณทักษิณประการที่หนึ่ง สร้างพรรคมาเองกับมือ
ครับ
อ่าตั้งแต่
สองความรู้ความสามารถยอด
ไทยรักไทยอืม
อืม
นะครับความรู้ความสามารถสุดยอด
อืมครับ
สาม
อืม
ทองสบายมากเต็มที่
ครับ
อืม
สี่ลูกน้องหรือ connection เต็มไปหมด
อืม
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าทำอะไรหน่อยเนี่ยคนระแวงมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
ครับ
อืมอืม
แต่ว่าผมดูลีลาคุณเศรษฐาดูผมว่าท่านก็สบายใจดีนะ
อืม
แหมเป็นนักธุรกิจมือหนึ่งทำงานด้านเรื่องที่เรื่องบ้านเรื่อง
ครับ
อืม
อสังหาริมทรัพย์อะไรมาตั้งนานแล้ว
ครับ อืม
ทีนี้ก้าวมาสู่ในอาณาจักรการเมือง
อืม
ที่คุณทักษิณเป็นขุนพลมาตั้งนาน
ครับ
อืม
ครับ
แหมมันก็ต้องฟังกันหน่อยใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอ่าครับ
อืม
เมื่อผมจึงไม่คิดว่าคือถ้ามองในแง่ลบคือว่าโหน่าสงสารนะ
อืม
โดนผู้ใหญ่ดุหรือโดนผู้ใหญ่ครอบงำผู้ใหญ่องค์การอย่างนั้นอย่างนี้
น่า
อืมอืม
ถ้ามองไปในมุมนั้นแต่มองอีกมุมหนึ่ง
ใช่ ใช่
อือหือ
ใช่แต่ผมก็มองอีกอย่าง
<coughs> ว่า
แหมผมมีบุญได้มาเป็นนายกนะผมมีบุญได้มาเป็น
<laughs> เออ อืม
นะครับในสถานการณ์ที่ไม่แทบไม่มีใครคิดว่าแกจะได้เป็น
อืม
ครับ
อืม
พอแกได้เป็นแล้วเนี่ยแกขอเป็นนักด้านหนึ่งเป็นนักเรียนน้อยเรียนรู้จากพี่ๆ
อืม
ลุงๆโดยเฉพาะนายกมือเก่าซึ่งถือว่าเก่งมาก
อืม
โอ้โห
อืม
นี่คือถ้าหากว่าคุณทักษิณออกมาพูดจาใส่ว่าร้ายรุนแรงแบบไม่ไว้หน้ากันเลยนี่ก็ว่าไปอย่างใช่ไหมครับ
อืม อืม
ครับ
ท่านยังไม่ได้ว่าอะไรเพราะผมจึงคิดว่าคุณเศรษฐาเนี่ยถ้ามองให้ดีแล้วเนี่ย
อืม
น่าจะใช้โอกาสนี้เป็นโอกาสการเรียนรู้
อืม
นะ
อืม
แล้วก็ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงจริงๆเนี่ยผมคิดว่าก็คงไม่กระเพื่อมถึงขนาดว่าอะไรกันเป็นนายกมาไม่กี่เดือนไปซะแล้วอย่างเงี้ยผมว่า
อืม
ครับ
มันไม่น่าจะใช่อ่ะนะครับ
อื
ครับผมครับผม
ม
อ่ะ
อืม
ทีนี้อ่ะถ้าท่าทีของฝ่ายค้านนะครับอันนี้ก็เป็นทางคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับจริงๆเนี่ยก็จริงๆ
อืม อืมตุลาธน อืม พรรคก้าวไกลอืม
ท่านถูก
ท่านว่า
สื่อถามท่านก็บอกว่า บอกว่ามองว่าถ้ามองในสรุปนะครับก็บอกว่ามันเป็นน่าจะเป็นเกมการเมืองมากกว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้หมายถึงว่าเกมการเมืองของทางขั้วอำนาจเก่า
อืม
นะครับแล้วก็
เห็นไหมครับ
ท่านก็มองว่าไป จับตาในเรื่องของบรรทัดฐานที่เท่าเทียมกันในระบบกฎหมายระบบนิติรัฐมากกว่านะครับประมาณนั้นอันนี้เห็นด้วยไหมฮะหรือยังไง
อืม
ผมคิดว่าคำว่าเกมการเมืองแบบนักการเมืองพูดเนี่ยก็น่าฟังแต่ผมพูดแบบผมพูดเมื่อกี้นี่เห็นไหมครับก็
อืม
ครับ
คือว่า
อืม
มันมีความเห็นต่างกัน
อืม
อืม
ภายในวงการข้างบน
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นฝ่ายหนึ่งบอกว่า ชวนกลับมาทำงานช่วยประเทศชาติอย่าทะเลาะกันเลย
อืม อืม
ครับ
นะฮะ
อืม
ก็แหมก้าวไกลเขาก็เก่งฉกาจของเขาอ่ะ
ครับ
อืม
ก็ต้องใช้มือดีๆมาช่วยกันประคับประคองหน่อยจะได้
ครับ
อืม
มีหลายเสียงอย่างนี้ ทีนี้อีกฝ่ายหนึ่งมามองว่าไม่ได้ต้องลุยหน้ามากกว่านี้นะฮะก็ว่ากันไปนะครับแต่ผมคิดว่า
ครับ
ช่วงทำนองที่คุณแจรพูดเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าคล้ายๆที่ผมบอกเมื่อกี้นี้คือ
อืมอืม
อืม
ต้องดูสถานการณ์ต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง
อืม
ครับ
ครับก็คือใช้วิธีการพูดจาหรือดูว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยจะมีท่าทีต่อปัญหาเหล่านี้ยังไงนะครับ
ครับ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้มันมีโอกาสไหมครับอาจารย์ที่มันจะเขาเรียกว่าพลิกคลั่วเลย
อืม
ก็คือหมายความว่าจากเดิมทีเนี่ย ก้าวไกลกับทางด้านของเพื่อไทยนะแล้วก็มาแยกกันออกไปแล้วก็เพื่อไทยก็มาจับกับกลุ่มนี้แหละกลุ่มอ่าวกลุ่ม หลอดสองลุงเนี่ยนะว่างั้นนะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตัดออกไปเลยแล้วก็กลับมากับก้าวไกลใหม่เลยเนี่ยมันมีโอกาสไหมอาจารย์อืม
อ่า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  อืม
จะมีโอกาสไหมก็ต้องถามแบบวิชาการตอบแบบวิชาการก็คืออย่างนี้ครับ
ครับ
ครับ
ชวนกันมาแก้ปัญหาประเทศชาติ
อืม
อืม
ชวนกันมากลับมาได้อยู่เลี้ยงหลานได้ทำงานเพื่อประเทศชาติเป็นที่ปรึกษา
ครับ
อืม
ไม่ขอเป็นนายกอีกแล้ว
อืม
อ้าว ทำไปทำมาจะมาเล่นงาน112ฉันเนี่ย
อืม อืม
อืม
โอ้ ผมเป็นคุณทักษิณผมก็สะอึกนะครับแบบนี้เนี่ยเอ๊ะ
อืม
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
อืม
ครับก็นึกว่าจะได้อยู่กันดีๆแล้วทำไมกลายเป็นแบบนี้ ถ้ามันไม่ยอมถอยเนี่ยนะครับ
อืม
แน่นอนสิครับ คนอุตส่าห์กลับบ้านมาแสวงหาสันติภาพ
อืม
อยากมามีความสุขกับลูกหลานครอบครัว
อืม
ได้ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติให้แต่ละฝ่ายมาคุยกันใช่ไหมครับ
อืม อืม
ครับ
แต่ถ้ายังเล่นเรื่องนี้อีก
อืม
ซึ่งก็คล้ายๆที่คุณอนันต์พูดอะใช่ไหมครับ
อืมอืม
ครับ
ทำไมจึงไปทำร้ายเด็ก ทำไมไม่คิดถึงว่าอนาคตเขาจะไปได้ดีอ้าว
อืม
ผมก็มองกลับมาถ้าเป็นคุณอนันต์พูดแบบนี้ว่าคนแก่คนหนึ่งกลับบ้านมาแล้วก็อยากจะทำประโยชน์ให้สังคมอ่ะ
อืม
อืมอืมอืม
ก็ยังไม่ทำอะไรเลยแล้วคุณก็มาทิ่มทิ่มทิ่ม112เนี่ยมันแปลว่าอะไรผมก็คิดว่าถ้ายังทิ่มไม่หยุดเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นเรื่องสิครับ
อืม อืม อืม
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็มี
อืม
คนเคย
โอกาสได้อย่างที่ผมถามใช่ไหมฮะก็คือว่า
ครับ
ก็สามารถใช่ไหมที่เขาจะสละเรือลำนี้แล้วก็กลับไปกับก้าวไกลได้อีกใช่ไหมอืม
เขาอาจจะไม่กลับไปก็ได้แต่เขาอาจจะบอกว่า bye bye Thailand ฉันไปนอนดูไบต่อเดี๋ยวฉันไม่มาอีกแล้วประเทศนี้
อืม
<laughs> ถึงขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์หลานก็อยู่ตั้งเยอะนะอืม
ใช่ไหมครับ ก็คือแหมมาทีนะก็อุตส่าห์มาอย่างฝังใจมากราบแผ่นดินแล้วจะได้
<laughs>
ตายแผ่นดินแม่ใช่ไหมครับอ้าว
เออ
อืม
ทำแบบนี้กับฉันเนี่ย
อืม
เป็นผมผมก็ต้องคิดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับครับ
อืม
ถามจริงๆอ่ะแกอยู่ดูไบแกลำบากไหมผมเชื่อว่าแกไม่ลำบากนะ
อืม
อืมเข้าใจเข้าใจครับผม
อาหารการกิน ข้าวเหนียวไส้อั่วส้มตำเนี่ยเต็มไปหมดคน
อืม
อืม
ไปหาตลอดโทรศัพท์ก็ได้
อืม
เสียอย่างเดียวไม่ได้มาเมืองไทยอ้าวแต่พอมาแล้วขยับไม่กี่เดือนอ้าวมีเรื่องเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเอ๊ะ
อืม อืม
อืม
นี่ถ้าเกิดนี่ตัดสินขึ้นมาให้ติดคุกอีกสัก 3-4 ปีโอ้ย
<laughs> หมดกันเลยอืม80 พอดี
ถึงดูไบ ใช่ไหมครับ
ครับ
อืมอืม
80พอดีเพ่นดีกว่า
ครับ
นะ
<laughs> เออ
อ่ะ คำถามสุดท้ายครับอาจารย์พอดีเวลาใกล้จะหมดอาจารย์มองว่าเรื่องนี้จะดำเนินไปถึงที่สุดไหมฮะก็คือว่าโดนดำเนินคดีไหมหรือว่ามันจะมีอะไรที่พลิกแล้วก็
อ่า อ่า อืม อืม อืม
เหมือนกับเขาเรียกว่าหาทางออกกันได้กันไป
อืม ครับ
นะฮะอ่ะถามแบบชาวบ้านเลยอาจารย์
อืม
ครับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับ
ครับ
ผมคิดว่านะครับถ้าฝ่ายจ้องจะเอาเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวต้องแสดงออกมา
อืม อืม
นะว่าจะเข้มข้นขึ้นแค่ไหนขุดเรื่องเก่าๆออกมาหนึ่งเรื่องที่สองคุณทักษิณจะตอบโต้อย่างไรจะขอเวลาก็คือ
ครับ
อืม
การขอเวลาขอคุยขอพูดเนี่ยก็คือท่าทีในการประนีประนอมเพื่อจะหาทางออกไง
ครับ
อืม
ครับแต่ถ้าอย่างที่บอกเรียนเมื่อกี้เนี่ยนะ
อืม
ตั้งแต่ชวนมาเนี่ยชวนมาเพื่อมาแสวงหาสันติวิธี
อืม
อืม
นะครับแต่คุณตอบแทนคุณทักษิณด้วยฮ่องกง
อืม
ครับ
นะ
อืม
ถ้าอย่างนี้ผมก็คิดว่าคุณทักษิณก็ bye bye
อืมครับผมอ่ะ
อืม
ครับ
โอเคครับ
ไม่นานก็ได้เห็นว่าจะเป็นยังไง
ครับ
ครับอ่ะวันนี้ตรวจสอบเพียงนี้ครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
อืม ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ